สวัสดีครับ ขอต้อนรับ เอฟ ซี เข้าสู่ช่องนี้อร่อยแน่ครับ ทะเลครับทะเล <laughs> พามาเที่ยวทะเลครับ ดูบรรยากาศนะครับ เอฟ ซี ครับ ดูมุมนี้ครับ เอฟ ซี ครับ มุมนี้ก็โอเคนะครับ มุมนี้ครับนะ สวยครับ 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 เสียดายครับ เอฟ ซี คลื่น คลื่นเน็ตมันไม่ค่อยดีครับ ก็เลยไลฟ์ไม่ได้ครับ น้ำทะเลใสมากฮะ นะฮะ สะพานนะสะพาน สะพานไม้ไผ่เอาไม่ใช่ To the sea ครับ ต้องเปิดประตูเข้าไปนะฮะ น้ำใสใส น้ำใสมากเลยอะ แต่ตรงนี้เล่นไม่ได้เพราะมันเป็นหิน ถ้าเล่นได้ต้องไปทางโน้นอ่ะ เดินล่องเลาะลงโน้นอ่ะ แต่มันข้ามไปได้ไหม
ไหนข้ามไปไหน
อ๋อ นั่นไงบันไดลงนะนะบันไดลงตรงต้นมะพร้าวไง
ก็ก็เอาไอ้เรือคายัก เรือพยัก
สวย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 
พายได้
มาเที่ยวทะเลกันมาเฮ มาดามดูปะการัง มีปลาด้วยนะ มีปลาด้วยครับ มีปลาด้วย เห็นปลากันไหมเห็นปลากันไหมปลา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  มีปลาด้วยนะครับ มีปลาด้วย ตอนนี้ลมเย็นแล้วนะ เอฟ ซี นะ เอ่อ ประมาณสักบ่ายสามฮะ ลมเริ่มเย็นแล้วครับ เฮ้ย แดด แดด
ถ่ายรูปกัน
แดดไม่ร้อนแล้วนะครับ แดดไม่ร้อนแล้ว
ถ่ายรูปก่อนเอาไป ไปแล้วเหรอ
แดดไม่ร้อนแล้วครับ ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม